เห็นลูกตุ๊กแกทำเกะกะช่างมานะเสียงจริง
กูจะเกินไปแล้ว
ๆชอบมากนะ
ขอบคุณเจ้าภาพครับ
เรื่องรักหญิงชอบทำในสิ่ง เสียหาย
อะไร
ที่ร้านฟ้าใส มึงไปทำซ่าไปเสีย พันห้าเถิดไป มีงบแล้วเนี่ย
ตอนล่ามว่ามึง ไอ้พันห้านี่มันตัวอะไรวะ
ไปเลย เชิญไปที่อื่น
เดี๋ยวสักครู่ขอบคุณพี่สมชายดรเจ้าภาพจะติดต่อครับเดี๋ยวลูกค้า
เดี๋ยวนี้เขาเที่ยวสองพันห้าไม่ใช่เหรอ
อย่า
ไม่ว่าง
ปากดี อย่าหา อย่าหาอย่ามึงอย่ามาซ่าและกล้ามาห้าพระเอกสอนรามดุมจะเลวมาเจอน้องเบลดุมต้องเสร็จน้ำตาต้องเล็ดลิ้นแล
นี่
เฮ้ย
จัง
เฮ้ยมึงทำอะไรเพื่อนกูเนี่ย
ก็มันแอ๊กอะ
นี่ครับ
อะไร
กูไม่ชอบหน้ามึง
เฮ้ย ไอ้ศรรามพยอง มาร้องแย่นี่มึง วิ่งแต่ทางซ่าตกยืนใจละเหียมันให้ไปเสียพันห้าคิดแล้วมันก็น่าเบื่อหน่ายมึงพูดเรื่องพันห้าพาหดหูถ้าแบงค์ไม่ลองเที่ยวดูจะเสียดายเสียดาย
เสียดายเสียดาย
อย่างว่านะคนมันไม่เคยนะ
พี่สันติระวังตัวนะ
แต่มึงสองคนเนี่ยนะ
เออมึงอะ วันนี้กูจะเอาเลือดหัวมึง
อย่าได้การตอกใช่ไหม
เออ
ข้ามศพคุณสันติไปก่อน
เฮ้ยสู้เขาเต็มที่เลยเว้ยโตเพื่อน
ตัวโอ้ยพี่สันติระวังตัวด้วยนะ
เอาตั้งทีสิวะเพื่อน